อะไรอ่ะพี่เบนเนทมีคนฝากมาให้โฟนเหรออุ้ยสวยมากๆเลยอ่ะ อ๋อ ของชิ้นแรกที่จะเอามารีวิวใช่ไหมอืมดอกไม้สวยๆแบบนี้ก็ต้องเข้ากับคนสวยๆแบบโฟนละเนาะงั้นโฟนรีวิวเองเลยนะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม Memory Flower by สวนปาณิสรา เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามบวกกับความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญนะพี่เบนเนทเขามีความละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทำด้วยมือทุกชิ้นเลยนะ ดอกไม้สวยๆแบบนี้จากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สวยมากเลยอ่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ คุณผู้ชมว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีสวนกล้วยไม้เยอะมากๆ และบางสวนเนี่ยมีคุณภาพส่งออกต่างประเทศได้เลยนะคะ แต่อันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นดอกกล้วยไม้อบแห้ง มันจะไม่มีวันเหี่ยวพี่เบนเนทมันจะสามารถอยู่ได้นาน อะนานไปเหรอคะพี่เบนเนทนานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ให้ใครไปใครๆก็ต้องถูกใจ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ ใครที่กำลังหาของขวัญวันเกิด รับปริญญา งานเกษียณ หรือจะในโอกาสไหนๆโฟนว่าให้เจ้ากล้วยไม้อบแห้งนี่ก็ดีนะคะ คนรับจะต้องถูกใจ สดชื่นชื่นใจเก็บไว้ได้ยาวๆเลยค่ะ ไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ